สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮีลใจธรรมะครับ รายการที่จะนำพาคุณเข้าสู่ห้วงแห่งธรรมะ เคยไหมครับที่คุณรู้สึกว่าไม่ไว้ใจใครเลยในยุคสมัยนี้ สังคมดูเหมือนเต็มไปด้วยความหลอกลวง การหักหลังหรือการเอารัดเอาเปรียบ บางครั้งก็รู้สึกว่าสังคมแตกแยก ผู้คนไม่เข้าใจกัน ทำให้คุณเองก็ต้องระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา คุณอาจตั้งคำถามกับตัวเองว่า จะมีอะไรที่ช่วยคุ้มครองฉันได้บ้าง ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าใครคือมิตรแท้ ใครคือศัตรู คุณอยากมีเกราะป้องกันใจที่มองไม่เห็น อยากมองเห็นจิตใจที่แท้จริงของผู้อื่น เพื่อแยกแยะมิตรแท้ศัตรูได้ใช่ไหมครับ คุณอยากสร้างบาเรียศีลกั้นไม่ให้พลังงานชั่วร้ายเข้าใกล้ อยากมีความน่าเชื่อถือและอยากมีความปลอดภัยในชีวิต แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรดี ไม่รู้ว่ามีหนทางใดที่จะนำพาไปสู่ความสงบสุขและความมั่นคงในใจนั้น บ่วงแห่งความไม่ไว้ใจ ความแตกแยกในสังคม และความปรารถนาที่จะพ้นจากสิ่งเหล่านี้คืออะไรกันแน่เราจะทำอย่างไรให้สามารถมีศีลที่แท้จริง เพื่อให้เรามีเกราะป้องกันใจ สามารถมองเห็นจิตใจที่แท้จริงของผู้อื่น และมีบาเรียศีลกั้นไม่ให้พลังงานชั่วร้ายเข้าใกล้ได้อย่างแท้จริง เราจะมีคาถาแห่งศีลบารมีใดบ้าง ที่จะเป็นกุญแจสู่ความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ และนำพาไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและความเจริญอย่างยั่งยืนวันนี้ครับ ผมจะชวนคุณมาทำความเข้าใจคาถาแห่งศีลบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของพระพุทธศาสนา นั่นคือเรื่องสุจริตังกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง หรือการรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ครับ เมื่อคุณได้ทำความเข้าใจและฝึกปฏิบัติตามหลักนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถมีกรอบป้องกันใจที่มองไม่เห็นได้อย่างแท้จริง ทำให้คุณมองเห็นจิตใจที่แท้จริงของผู้อื่น และมีบาเรียศีลกั้นไม่ให้พลังงานชั่วร้ายเข้าใกล้ได้อย่างแน่นอนครับ นี่คือปัญญาที่จะช่วยยกระดับชีวิตของคุณ ให้คุณพบกับความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือที่ยั่งยืนครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาทำความเข้าใจถึงแก่นของคาถาแห่งศีลบารมีกันอย่างละเอียด ว่าการรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์คืออะไร และมีอานุภาพอย่างไรในการสร้างเกราะป้องกัน และนำมาซึ่งความน่าเชื่อถือ อย่าพลาดนะครับในตอนที่แล้วครับ เราได้ตั้งคำถามกันไปแล้วนะครับว่าทำไมเราจึงรู้สึกไม่ไว้ใจใคร หรือสังคมแตกแยก และจะมีคาถาแห่งศีลบารมีใดบ้าง ที่จะช่วยให้เรามีเกราะป้องกันใจและมิตรแท้ได้ ผมจะเล่าถึงความสำคัญของศีลในฐานะรากฐานสำคัญของพระพุทธศาสนา เป็นธรรมะที่สร้างความสงบสุขทั้งแก่ตนเองและสังคม คาถาแห่งศีลบารมี สุจริตังกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง หรือการรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ครับ อธิบาย สุจริตังกายกัมมัง การประพฤติดีทางกาย งดเว้นจากการเบียดเบียน ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม สุจริตังวจีกัมมัง การประพฤติดีทางวาจา งดเว้นจากการพูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดยุยงส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ สุจริตังมโนกัมมัง การประพฤติดีทางใจ งดเว้นจากความโลภอยากได้ของผู้อื่น ความพยาบาท ความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม ศีลห้าและศีลแปด ศีลห้าเป็นศีลพื้นฐานสำหรับคฤหัสถ์ทั่วไป การงดเว้นห้าข้อหลัก เป็นรากฐานของความดีงามและสงบสุขในสังคมศีลแปดเป็นศีลที่สูงขึ้นสำหรับผู้ต้องการปฏิบัติธรรม เพิ่มเติมจากการงดเว้นอาหารในยามวิกาล การฟ้อนรำขับร้อง การทาเครื่องหอม และการนอนที่นอนสูงใหญ่ ศีลคือเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นจริงหรือ ใช่แล้วครับ ศีลไม่ใช่แค่ข้อห้าม แต่เป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่สร้างเกราะคุ้มครองเราจากภายใน พลังพิเศษที่เกิดขึ้นจากคาถาแห่งศีลบารมีปะ หนึ่ง การมองเห็นจิตใจที่แท้จริงของผู้อื่น แยกแยะมิตรแท้ศัตรู อธิบาย เมื่อจิตใจของเราบริสุทธิ์ด้วยศีล เราจะมีญาณทัศนะที่ละเอียดอ่อนขึ้น ทำให้เราสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานของผู้อื่น ใครที่เข้ามาหาด้วยความจริงใจ หรือใครที่เข้ามาด้วยเจตนาไม่ดี เราจะรับรู้ได้ด้วยจิตใต้สำนึก ผลลัพธ์ช่วยให้เราแยกแยะมิตรแท้ศัตรูได้อย่างชัดเจน ไม่ถูกหลอกลวงได้ง่าย สอง การสร้างบาเรีย ศีลกั้น ไม่ให้พลังงานชั่วร้ายเข้าใกล้ อธิบาย ศีลเปรียบเสมือนเกราะพลังงานที่มองไม่เห็น เป็นสนามพลังงานบริสุทธิ์ที่แผ่ออกมาจากตัวผู้รักษาศีล พลังงานลบ ความอิจฉาริษยา หรือเจตนาที่ไม่ดี จะไม่สามารถเข้ามาทำร้ายเราได้โดยง่าย หรือหากเข้ามาก็ไม่สามารถทำอันตรายได้อย่างลึกซึ้ง ผลลัพธ์ มีบาเรีย ศีลกั้น คุ้มครองตัวเราจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย สาม สร้างความน่าเชื่อถือและปลอดภัย อธิบาย ผู้มีศีลย่อมเป็นที่รักและเคารพของผู้อื่น เป็นผู้ที่ไว้ใจได้ ผู้คนอยากคบหาด้วย และรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ ผลลัพธ์ สร้างความน่าเชื่อถือในทุกความสัมพันธ์ และนำมาซึ่งความปลอดภัยในชีวิต ให้กำลังใจ ท่านผู้ฟังครับ การรักษาศีลจึงไม่ใช่แค่การทำตามกฎ แต่คือการสร้างพลังบารมีให้แก่ตนเอง เป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นความสุขและความปลอดภัยที่ยั่งยืน ปูทางสู่การปฏิบัติจริง เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าคาถาแห่งศีลบารมีคือกุญแจสำคัญในการสร้างกรอบป้องกันใจ การมองเห็นจิตใจที่แท้จริงของผู้อื่น และการมีบาเรียศีลกั้นไม่ให้พลังงานชั่วร้ายเข้าใกล้ได้อย่างไร ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้วิธีการรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้คุณได้สัมผัสถึงอานุภาพของศีลบารมีด้วยตัวของคุณเองครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาลงมือปฏิบัติจริงกับวิธีการรักษาศีลอย่างง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้ทุกวัน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพื่อให้คุณได้สัมผัสถึงพลังพิเศษของศีลบารมี ที่จะนำพาคุณไปสู่ความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือและมิตรแท้ในชีวิต อย่าพลาดนะครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาลงมือปฏิบัติจริง กับวิธีการรักษาศีลอย่างง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้ทุกวัน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพื่อให้คุณได้สัมผัสถึงพลังพิเศษของศีลบารมี ที่จะนำพาคุณไปสู่ความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือและมิตรแท้ในชีวิต อย่าพลาดนะครับ สอง สุจริตังวจีกัมมัง การรักษาวาจาให้บริสุทธิ์ เริ่มต้นจากการพูด ปฏิบัติ พูดความจริง การไม่โกหก คือการพูดความจริงเสมอ ไม่บิดเบือน ไม่สร้างเรื่องเท็จ แม้ในเรื่องเล็กน้อย พูดจาไพเราะ พูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพ อ่อนโยน ไม่พูดคำหยาบ พูดจามีประโยชน์ พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ สร้างสรรค์ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดยุยงให้คนอื่นแตกแยก ประโยชน์ สร้างความน่าเชื่อถือ เป็นที่รักใคร่ ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น สาม สุจริตังมโนกัมมัง การรักษาใจให้บริสุทธิ์ เริ่มต้นจากความคิด ปฏิบัติ ไม่โลภ ไม่คิดอยากได้ของผู้อื่นโดยมิชอบ รู้จักพอประมาณในสิ่งที่ตนมี ไม่พยาบาท ไม่คิดโกรธ แค้นหรืออาฆาตผู้อื่น ฝึกให้อภัย มีความเห็นถูกต้อง สัมมาทิฏฐิ มีความเข้าใจในหลักธรรม เชื่อในกฎแห่งกรรม แยกแยะดีชั่ว ประโยชน์ ทำให้จิตใจสงบ เบาสบาย เป็นสุข และสามารถมองเห็นจิตใจที่แท้จริงของผู้อื่นได้ง่ายขึ้น ครับ ท่านผู้ฟังครับ การรักษาศีลบารมีไม่ใช่เรื่องยากเลย ขอเพียงแค่เริ่มลงมือทำทีละเล็กทีละน้อย ด้วยความตั้งใจจริง คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของศีลที่จะคุ้มครองคุณ และนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีงาม ท่านผู้ฟังครับคำอธิษฐานสั้นๆ เมื่อคุณตั้งใจรักษาศีล จงอธิษฐานจิตว่า ด้วยบุญแห่งการรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีกรอบคุ้มครองใจ มองเห็นจิตใจที่แท้จริงของผู้อื่น ขอให้บาเรียแห่งศีลกั้นพลังงานชั่วร้ายออกจากตัวข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีแต่ความปลอดภัย มีความน่าเชื่อถือ และมีมิตรแท้ในชีวิตด้วยเทอญ คำอธิษฐานสั้นๆ และคำสุจริตังกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง คือพลังที่คุณสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวคุณเอง เป็นเกราะป้องกันใจที่มองไม่เห็น เป็นแสงสว่างที่ช่วยให้คุณแยกแยะมิตรแท้ศัตรูได้ และเป็นบาเรียศีลกั้นที่จะปกป้องคุณจากพลังงานชั่วร้าย ขอให้ฮีลใจธรรมะเป็นแรงบันดาล